เอวมาจ้าเอวมาจ้า ลดพลังเสียงเข้าใหม่ครับ FM 108.0 นะครับ ยาวกันไป หวดมาพี่น้อง
น้องโคโยตี้ที่ประจำการของรถคิงช็อปนะครับประจำการที่รถด้วยครับน้องโคโยตี้ฮะ น้องหายไปไหนเอ่ย ประจำการที่รถด้วยนะครับ
อ๋อโคตี้ที่ประจำร้านคิงช็อปหนูไปไหนลูก เดี๋ยวต้องเต้นชดเชยฮะ
นั่งกินอยู่ข้างๆน้องไม่เต้นเลยฮะ
โอ้โห ชิบหายไอ้โดนทำงานอยู่หรอก โชว์เอวหน่อยนะ น้องโคตี้ที่เป็นร้านคิงช็อปนะครับผม ป๋าเงินป๋าเงินนะเดี๋ยวป๋าเงินมา ข้างเวทีแล้วป๋าเงินนะป๋าเงินมาเนี่ยมาได้มา เดี๋ยวป๋าเงินมาเคลียร์ ได้ยังได้ยัง เสจี้เสจี้เบิกหน่อยเบิกหน่อยหมดแล้วหมดแล้วเบียร์หมดแล้วเอามาเพิ่มหน่อยเดี๋ยว ปิกาจู
ปิกาจู
มันขวดเล็กจังเลยดิเซจี้ดูจ้างแก๊งหมดแก้วมาเล่นมันต้องสุดนะฮะ <laughs> เราต้องแก๊งหมดขวดฮะ
เขย่าไฟได้จากที่รัก
อ้าว
ช็อตแล้วไป
บ้า
เฮ้ยเฮ้ย พี่ครับ
ครับผม
ทักทายนะครับมาใหม่ตรงนี้ครับแก๊งมอเตอร์ไซค์ครับ MC นะมาแล้วด้านหลังฮะ
โอ้ต้อนรับแก๊งมอไซค์ด้วยนะครับผม
มาท้ารมหนาวด้วยกันครับนะซับบอร์ซิตี้
ลงมาจากภูทับเบิกจากทริปน้ำไม่อาบเลยนะครับเพื่อมางานนี้นะฮะ
มันไม่จบกับทริปเนี่ย
กูชอบทริปนี้เย้
และนี่คือเบรกแรกชั่วโมงแรกเท่านั้นครับไปกันเรื่อยนะครับ รถเครื่องเสียงของเราเดินทางมาเรื่อยครับ
เบรกแรกยังว่ามาเล่นสบายๆครับ เดี๋ยวเบรกต่อไปจัดเต็มกับดีเจอินดี้ขี้ปั๊มแก๊สนะครับผม
ดีเจเบรกแรกยังกุกกุกกักกักเลย
เบรกแรกดีเจเหล้าเบียร์ไม่ถึงไง เยอะไป
ซุปเปอร์แมน ตูดมาเอวมาพร้อมกันจากที่รักพร้อมกันไป เชคเชค
เอวมาจ้ะ ไปมาแล้ววันนี้ขอบคุณไปรุ่น18 นิ้วด้วยนะครับผมกับร้านแม็กออโต้พิษโลกฮะ ไปรับเครดิตเดี๋ยวรับเครดิตหน่อย นี่แหละเครดิตเรามาแล้วขอบคุณพี่แม็กครับ นี่ไปสร้างตำนานกับวัยรุ่น18 นิ้วขอบคุณพี่แม็กฮะ
เครดิตดีมากครับ โอ้ ถอนฟรีไม่มีเบิ้ล มาใหม่สดักกันเลยครับกับ 108.00 ครับ อย่าลืมเสิร์ฟน้องๆโคโยตี้กันด้วยนะครับ บิวเราสร้าง feel ด้วยกันครับ
เบรกแรกจ้า อีก15 ทีลูกพักเบรกแล้วจ้า one two three sexy มาจ้า